ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเรือนอยู่ข้างนอกอยู่ ก็คือเรือน อันนี้ทับเจริญนะคะ
เรือนทับเจริญ
อันนี้ทับแก้ว
อ๋อ
ทับแก้วทับขวัญที่เป็นชื่อเออ
แล้วก็พระ ทีนี้นั่นคือทับขวัญ
อ่าฮะอ่าฮะทับอะไรนะ
ทับขวัญเนี่ย
ทับอะไรนะ
ทับขวัญ
ทับขวัญ
ทับขวัญเนี่ยได้ได้เรียกว่าเป็นพระตำหนัก เพราะว่าในหลวงเนี่ยท่านเคยเสด็จมาประทับหนึ่งคืน
ในหลวงเรา
ก็เลย
รัชกาลที่หก
ในหลวงรัชกาลที่หกค่ะนะคะทั้งหมดเนี่ยเป็นของรัชกาลที่หกแล้วท่านมาประทับหนึ่งคืนก็เลยเรียกว่าพระตำหนักทับขวัญอันอื่นตรงนี้เรียกว่าเรือนเรือนทับเจริญและเรือนทับแก้ว
เรือน อันนี้เป็นเรือน อันนี้พระตำหนัก
นะคะเป็นเรือนก่อน ทีนี้แต่เดี๋ยวเราเข้าไปเราก็จะไปเห็นพระตำพระที่นั่ง ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด
อาจารย์ปุ๊บรรยาย
เอ่อ พระที่นั่งเนี่ยเริ่มด้วยพิมานปฐม อภิรมฤดี
พอจำได้
วัชรีรมยา นะคะแล้วก็ชาลีมงคลอาจ
เริ่มเริ่มลืมอันที่หนึ่ง
นี่ก็เป็นพระที่นั่งมีอยู่สี่หลังพระที่นั่ง แล้วก็มีพระตำหนักอีกสองสร้างที่หลัง พระตำหนักอีกสองก็คือพระตำหนักชาลีมงคลอาจกับมารีราชรัตตบัลลังก์
คุณครูค่ะ
นะ ทีนี้
หลังจาก